จีนอีกแล้ว กองทัพไทยเซ็นซื้อยานเกราะ VN-1 เพิ่มเกือบพันล้าน เมินดราม่ารถถัง VT-4 สื่อนอกตีข่าวทั่วโลก ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ยับ วันนี้นะครับมีประเด็นร้อนๆมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วครับ เมื่อสื่อนอกชื่อดังอย่าง Defence-Blog ได้ออกมาตีข่าวใหญ่เกี่ยวกับกองทัพบกของเราที่ล่าสุดนะครับ ได้ทำการเซ็นสัญญาซื้อยานเกราะ VN-1 ล็อตใหม่จากจีนเพิ่มอีกแล้วครับ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมครับ ก็ตรงที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสดราม่าหนาหูมาก เกี่ยวกับคุณภาพของรถถัง VT-4 ของจีน ที่มีข่าวเรื่องปัญหาการใช้งานทั้งเรื่องลำกล้อง ทั้งเรื่องเครื่องยนต์ แต่ทำไมกองทัพไทยยังมั่นใจจิ้มเลือกของจีนต่อ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างชาติ และคอการทหารทั่วโลกออกมาวิจารณ์กันสนั่นเลยครับ บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของเงินทอนหรือเปล่า บางก็ว่าเป็นการตัดสินใจทางการเมือง เรื่องราวเบื้องลึกจะเป็นยังไง แล้วชาวโลกเขาคิดยังไงกับดีลนี้ของไทย เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ เอาละครับ เรามาดูเนื้อหาข่าวกันก่อน ทางเว็บไซต์ Defence-Blog เขาลงข่าวว่ากองทัพบกไทยได้เซ็นสัญญาเพิ่มเติมกับบริษัทโนริงโกซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัฐบาลจีนครับ เพื่อจัดซื้อยานเกราะล้อยางแบบ 8x8 รุ่น VN-1 เข้ามาเสริมทัพอีก โดยพิธีเซ็นสัญญานี้เกิดขึ้นกันที่สำนักงานใหญ่ในปักกิ่งเลยครับ เมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทางสถานทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งได้เปิดเผยข้อมูลนี้ด้วยตัวเองเลยครับ ซึ่งถ้าเราดูจากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาในงบประมาณปี 2568 นี้ กองทัพบกได้จัดสรรงบไว้ประมาณ 987 ล้านบาท หรือตีเป็นเงินดอลลาร์ก็ราวๆ 31 ล้านเหรียญเพื่อเอารถเกราะ VN-1 ล็อตใหม่นี้เข้ามา ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะครับ เงินเกือบพันล้านกับรถเกราะจีน ในขณะที่หลายคนยังกังขาเรื่องคุณภาพ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเจ้า VN-1 เนี่ยมันเป็นรถเกราะอเนกประสงค์จริงๆครับ คือมันปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งเป็นรถลำเลียงพล รถยิงปืนคก หรือรถพยาบาลก็ได้ครับ ปัจจุบันนี้ไทยเรานะครับได้รับมอบเจ้า VN-1 มาแล้ว 111 คันครับ เรียกว่ามีเยอะพอสมควรเลย และการซื้อครั้งใหม่นี้คาดว่าจะเอามาทดแทนรถเกราะรุ่นคุณปู่อย่าง V150 ของสหรัฐที่ใช้กันมานานหลายทศวรรษตั้งแต่สมัยสงครามเย็นนู่นเลยครับ ซึ่งมันก็เก่ามากแล้วจริงๆ แต่จุดที่ทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยกันเยอะก็คือบริบทของความสัมพันธ์ครับ ข่าวบอกว่านี่เป็นสัญญาแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G และเป็นส่วนหนึ่งของการขยายความร่วมมือทางการทหารระหว่างไทยกับจีนที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่รถเกราะนะครับ ทั้งเรือดำน้ำระบบจรวดเราหันมาคบพี่จีนเยอะขึ้นมาก ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือในมุมมองของกองทัพเขาอาจจะมองเรื่องความคุ้มค่าหรือความง่ายในการซ่อมบำรุงเพราะเรามีรถถังรุ่นนี้อยู่เยอะมากการซื้อรุ่นเดิมมาเพิ่มมันก็จัดหาอะไรได้ง่ายแต่ในมุมมองของประชาชนหรือคนนอกมองเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องรถถัง VT-4 ที่ว่ากันว่าเจอปัญหาตอนใช้งานจริงแถวชายแดนทั้งเรื่องเครื่องยนต์ทั้งเรื่องลำกล้องแตกพอมีข่าวซื้อเพิ่มแบบนี้ก็เลยอดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามว่าเฮ้ยของเก่าก็แก้ปัญหายังไม่จบทำไมรีบซื้อของใหม่หรือว่าคุณภาพมันไว้ใจได้จริงๆหรอ ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ไม่ได้สงสัยแค่คนไทยชาวต่างชาติเขาก็เมาส์กันแซดเลยครับเดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่าครับว่าเขามองดีลนี้ของกองทัพไทยยังไงกันบ้างมาเริ่มที่ความเห็นแรกครับคอมเมนต์นี้เปิดมานะครับก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องผลประโยชน์เลยครับเขาบอกไว้ว่าสงสัยงานนี้นายพลไทยบางคนคงกระเป๋าตุงแน่ๆ ต่อกันที่คอมเมนต์นี้ครับดูเหมือนจะอวยพรแบบประชดประชันนิดๆเขาบอกไว้ว่าของจีนเหรอก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ส่วนท่านนี้มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองมากกว่าเรื่องคุณภาพครับเขาบอกไว้ว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นการตัดสินใจจากฝ่ายการเมืองมากกว่าไม่น่าใช่ feedback จริงๆจากทหารที่ใช้งานจริงอยู่หน้างานหรอก คอมเมนต์นี้พูดตรงๆเลยครับเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเขาบอกไว้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรอกแต่มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวด้วยเงินทอนไงล่ะ มาดูมุมมองนี้บ้างครับเขาเปรียบเทียบระหว่างจีนกับตะวันตกได้น่าสนใจเขาบอกไว้ว่าบริษัทจีนเขาสามารถจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับนายพลได้ในขณะที่บริษัทฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเขาทำไม่ได้เพราะเขามีกฎหมายตรวจสอบที่เข้มงวดมากๆเรื่องการติดสินบน ส่วนคนนี้ดูงงๆครับว่าบ่นแล้วทำไมยังซื้ออีกเขาบอกไว้ว่าหลังจากที่กองทัพไทยเคยวิจารณ์รถถังจีนไปแล้วแต่ตอนนี้ยังกลับมาซื้อรถเกราะจีนเพิ่มอีกเนี่ยนะ คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์จากคนไทยเราเองครับเข้าไปอธิบายเรื่องงบประมาณเขาบอกไว้ว่าโชคไม่ดีเลยที่เราไม่ได้มีงบประมาณมากพอที่จะซื้ออาวุธแพงๆของตะวันตกได้ คอมเมนต์นี้มองว่าเป็นเรื่องปกติของเกือบทุกประเทศครับเขาบอกไว้ว่ามันมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างสิ่งที่ทหารหน้างานอยากได้กับสิ่งที่กระทรวงกลาโหมเลือกจะซื้อประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละ ท่านนี้เดือดครับบอกว่าควรมีการตรวจสอบได้แล้วเขาบอกไว้ว่าตลกสิ้นดีพวกเขาควรจะตรวจสอบกระบวนการจัดซื้อพวกนี้นะการซื้ออุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานมาเพิ่มมันไม่ส่งผลดีอะไรกับพวกเขาเลย คอมเมนต์นี้วิเคราะห์ยาวหน่อยครับเชื่อมโยงไปถึงเรื่องรถถัง VT-4 ด้วยเขาบอกไว้ว่า กองทัพไทยดูจะไม่เข็ดเรื่องคุณภาพของอาวุธจีนเลยนะซึ่งมันเสี่ยงมากเวลาออกรบจริงและจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถถังหลัก VT-4 พร้อมๆกันถึง2คันมันก็น่าจะบอกได้แล้วว่าคนไทยไม่พอใจกับการจัดซื้อยานเกราะ VN-1 ครั้งนี้ขนาดไหน ส่วนคนนี้บอกว่านึกว่าคนไทยเกลียดรถถังจีนไปซะแล้วเขาบอกไว้ว่าอ้าวผมนึกว่าพวกเขาเกลียดรถถังจีนไปแล้วซะอีกนะเนี่ย แต่ก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้ครับโดยแย้งว่าจริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่คนใช้เขาบอกไว้ว่าไม่เลยพวกเขารักมันจะตายแม้แต่คนที่ทำรถถังพังยังทำคลิปออกมาบอกเลยว่าชอบมันสาเหตุก็เพราะว่าเขาดันไปยิงกระสุนรวดเดียวถึง200นัดซึ่งการทำแบบนั้นลำกล้องรถถังที่ไหนมันก็พังทั้งนั้นแหละ และอีกคนนะครับก็มาเสริมประเด็นเดียวกันเขาบอกไว้ว่าพวกเขากำลังจะสื่อว่าที่บอกว่าคนไทยไม่ชอบรถถังจีนนะมันไม่จริงหรอกไอ้ที่เห็นว่าลำกล้องแตกนะมันเป็นความผิดพลาดของคนใช้ไม่ใช่เพราะคุณภาพเหล็กมันห่วยซะหน่อย มาฟังความเห็นเพิ่มเติมที่น่าสนใจต่อครับท่านนี้มองเรื่องความคุ้มค่าครับเขาบอกไว้ว่าพูดกันตามตรงนะสำหรับภารกิจลาดตระเวนทั่วไป VN-1 มันก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงจากนาโต้มาวิ่งตรวจชายแดนล็อก ส่วนคนนี้มองเรื่องอะไหล่และการซ่อมบำรุงครับก็บอกไว้ว่าในเมืองไทยมี VN-1 อยู่แล้วเป็นร้อยคันการซื้อรุ่นเดิมเพิ่มมันก็ฉลาดนะในเรื่องการส่งกำลังบำรุงจะได้ใช้อะไรร่วมกันได้ไม่ต้องสต็อกของหลายแบบ คนนี้แซวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับเขาบอกไว้ว่านี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยกำลังถอยห่างจากอเมริกาและหันไปซบไหล่มังกรจีนเต็มตัวแล้ว ความเห็นนี้สายโหดครับวิจารณ์เรื่องความปลอดภัยเขาบอกไว้ว่าหวังว่าเกราะของมันจะกันกระสุนได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าเป็นแค่เหล็กบางๆแปะตาทหารสงสารทหารที่ต้องนั่งอยู่ข้างใน ท่านนี้นะครับมองเทียบกับรุ่นเก่าเขาบอกไว้ว่ายังไงซะ VN-1 ใหม่ๆก็ต้องดีกว่า V150 ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามแน่นอนอันนั้นมันเป็นพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ไปแล้วคนนี้มองเรื่องภูมิศาสตร์ครับเขาบอกไว้ว่าจีนกำลังขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านการขายอาวุธและไทยก็คือลูกค้าชั้นดีเลยละ ส่วนท่านนี้ตั้งข้อสังเกตเรื่องสเปคครับก็บอกไว้ว่ายานเกราะ 8x8 มันเป็นมาตรฐานโลกไปแล้วแต่สิ่งสำคัญคือระบบข้างในต่างหากหวังว่าจีนจะใส่ออปชั่นมาให้ครบๆนะไม่ใช่ลดสเปค ปิดท้ายด้วยความเห็นนี้ครับมาแบบโป้งๆเขาบอกไว้ว่าสุดท้ายแล้วภาษีของประชาชนก็ถูกใช้ไปจะดีจะร้ายทหารไทยก็ต้องก้มหน้าใช้มันต่อไปอยู่ดี ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงและมีความเห็นที่หลากหลายมากเลยนะครับมีทั้งคนที่มองว่าเป็นการคอร์รัปชันคนที่มองว่าเป็นเรื่องของคุณภาพสินค้าจีนแต่ก็ยังมีบางส่วนที่มองในมุมมองความคุ้มค่าและการจัดซื้ออะไหล่ที่ง่ายขึ้นแล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับข่าวนี้คิดว่าการที่กองทัพไทยเลือกซื้อ VN-1 จากจีนเพิ่มเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วหรือไม่หรือเราควรกัดฟันซื้อของตะวันตกที่แพงกว่าแต่ชื่อชั้นดีกว่าลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ